ไปต่อกันที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากันบ้างคุณผู้ชมคะสำหรับการจัดกิจกรรมในช่วงนี้ เรียกว่าใครมีเวลาอย่าลืมแวะเวียนไปนะคะสำหรับการจัดงาน OTOP สานสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยมาเลเซียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ โดยการเปิดงาน OTOP สานสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยมาเลเซียนะคะซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณลานคอนกรีตทางเข้าสวนไดโนเสาร์ในตำบลด่านนอกอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะซึ่งการจัดงานในปีนี้นะคะก็มีการนำเอาร้านค้าทั้งจากในประเทศไทยโดยเฉพาะในอำเภอจังหวัดสงขลารวมไปถึงประเทศมาเลเซียนะคะที่มีอาณาเขตติดต่อกับบ้านเราเนี่ยนำมาจัดบูธกิจกรรมส่งเสริมการขายค่ะเพื่อเป็นการเสริมช่องทางการตลาดและก็กระตุ้นเศรษฐกิจของพื้นที่โดยปีนี้พบว่ามีร้านต่างๆมาร่วมออกบูธและก็จำหน่ายสินค้านะคะอย่างจังหวัดสงขลาเนี่ยห้าสิบเก้าบูธเจ็ดสิบสามกลุ่ม OTOP แล้วก็ยังมีกลุ่มจากสมาชีพอำเภอสะเดาอีกสามบูธผู้ประกอบการจากต่างจังหวัดอีกหนึ่งร้อยสามสิบบูธรวมไปถึงผู้ประกอบการจากมาเลเซียอีกสิบบูธรวมทั้งสิ้นสองร้อยสามบูธค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปต้องรีบไปเลยนะคะเพราะว่างานนี้จะมีไปจนถึงสิ้นเดือนนี้กันเลยทีเดียวสำหรับงาน OTOP สานสัมพันธ์สองแผ่นดินไทยมาเลเซียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ